ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจ สมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ใน กลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะจัด Meet and Greet มีแจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะ ดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะ ก็ สมัครกันมา แล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอ ที ซี Let's Review นะฮะ จริงๆ สิ่งที่จะมารีวิวในวันนี้เรียกว่า Open Box จะเหมาะสมกว่านะฮะ แต่เราไม่มี section Open Box เราก็เรียกว่า Let's Review นะฮะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีอะไรฮอตไปกว่า XIAOMI Ultra สิบห้า อีกแล้วนะฮะ ดูไปช่อง YouTube ช่องไหนก็ Open Box นะหรือว่ากล่าวถึงตัวนี้กันทั้งนั้นทั้งใน และต่างประเทศนะฮะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะฮะ ต่างประเทศก็โอ้โหฮือฮากันมากนะ ซึ่งความฮือฮาเนี่ยพูดซะจนผมทนไม่ไหว <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลยนะฮะจริงๆ ตอนแรกที่มีข่าวมาผมก็บอกว่าอืมผมคงไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าผม ผมเพิ่งซื้อหัวเว่ยตัวตัวพับมาได้ไม่นานนะฮะ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนมือถือนะแต่ว่า ด้วยกระแสที่ค่อนข้าง แรงนะบวกกับเพื่อนผมท่านหนึ่งก็มีบอกว่าพอดีอยากได้นาฬิกาของผมนะก็เดี๋ยวเอาเอามือถือมาแลกแล้วกันผมว่าโอเคงั้นก็ดีลตามนั้นนะ ผมคุยกันกับเพื่อนผมเสร็จเพื่อนผมก็จองให้ผมนะผมจองเป็นตัวท็อปนะ สี่หมื่นหกพัน กว่าบาทนะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย หรือ ห้าร้อย จำไม่ได้ละนะ แล้วเราก็ รอนะฮะเขาเปิดให้ presale เนี่ยนะ pre-order ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่หกมีสิบหกมีนาคมนะฮะ ผมคุยกับเพื่อนผมตอนวันที่สี่เดือนมีนาคมตอนเย็นนะฮะ แล้วเขาก็ทำการจองนะฮะ ผมก็คิดว่าอืมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมไปต่างประเทศก็คง กลับมากว่าจะได้รีวิวอาจจะ late ไปนิดนึงหรือเปล่า ผมคิดมากไปนะ จองไปวันที่สี่ตอนเย็นของมาส่งวันที่หกตอนเช้าเค <laughs> มีอะไรว่องไวกว่านี้อีกไหมคือแบบโอ้โหมันมันมันประสิทธิภาพของเครื่องยังไม่รู้เป็นยังไงแต่ประสิทธิภาพการจองและการส่งนี่ ผมถือว่าชนะเลิศมากๆเลยนะฮะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมา Open Box กันนะฮะใครที่อยู่ในช่วง Pre-sale เนี่ย Pre-order เนี่ยนะถ้าใครจองไปเนี่ยจะได้รับเขาเรียกว่า Ultra Photo Kit นะฮะ Photo Kit คืออะไร Photo Kit ก็คือตัวด้ามจับ แล้วกดถ่ายรูปนั่นเองนะเดี๋ยวก็มา เปิดกันพร้อมกันเนี่ย <laughs> ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะก็เดี๋ยวมาดูกันพร้อมกันนะครับ หลังๆมาเนี่ยการขาย สินค้าเนี่ยไม่เพียงแต่ต้องออกแบบสินค้าให้สวยนะ packaging ก็ต้องสวยด้วยนะ งั้นตัว XIAOMI นี่ก็ packaging มาก็ดู ดูดีดูหรูหรามากนะฮะชิ้นแรกที่แกะออกมาเนี่ยคือเจ้าตัวนี้ครับ ดูจากรีวิวจากต่างประเทศแล้ว <laughs> นี่คือเคสใสนะฮะแถมมากับตัวเครื่องนะฮะแต่เคสใสเนี่ยตามที่ รีวิวจากต่างประเทศบอกว่าด้านล่างเนี่ยเขาเปิด blank เอาไว้ทำให้การป้องกันเนี่ยไม่ดีเลยนะฮะนั้นเขาไม่แนะนำให้ใช้นะฮะ <laughs> แต่เนื่องจากมันเป็นของที่มากับเครื่องนะผมก็เปิดให้เพื่อนๆได้ดู ต่างประเทศแนะนำว่าไม่ให้ใช้นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะฮะต่อมาก็คือเครื่องแล้วครับ ตัวเครื่องเนี่ยผมก็ใช้ การ ซื้อแบบสีใหม่นะฮะก็คือสีแบบ ทูโทนนะฮะ ก็ด้านบนจะเป็นสีเงินด้านล่างจะเป็นสีดำนะแล้วก็ feel เป็นแบบหนังหนังหน่อยนะฮะ ก็จะคล้ายๆกับกล้องถ่ายรูปในสมัยก่อนนะฮะ ข้างล่างเนี่ยก็แกะตรงนี้ออกนะฮะก็จะมีปลั๊กไฟนะฮะ ปลั๊กไฟครั้งนี้เนี่ย XIAOMI เข้ามาจัดเต็มก็คือว่าปลั๊กไฟเนี่ยเก้าสิบวัตต์นะเก้าสิบวัตต์นี่จริงๆสำหรับการชาร์จเนี่ยเขาก็ให้มาตั้งแต่ Generation Ultra สิบสี่ แล้วนะฮะแต่ที่มาจัดเต็มจริงๆคือ Wireless Charging นะฮะ Wireless Charging ครั้งนี้เนี่ยของ XIAOMI เนี่ยเขาให้มาถึง แปดสิบ วัตต์นะฮะโอ้ชาร์จเร็วมากสำหรับ Wireless นะฮะแล้วก็จะมีสายอีกอันหนึ่งนะฮะนั้นในกล่องนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะนี่เป็นสารกันความชื้นนะฮะ สารกันความชื้นให้มาสองแพ็คนะฮะ ก็ แกะออกมาก็มีของกันอยู่ แค่นี้นะฮะ สาระสำคัญ มันอยู่ที่ตัวกล้องนะฮะ แต่นอกเหนือจากตัวกล้องแล้วเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกใครที่จองเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยจะได้รับก็คือ Photography Kit นะฮะ เราก็มาดูกัน Photography Kit นะฮะ แกะมาปุ๊บก็ได้ยินเสียงหล่นเลยนะฮะนี่จะเป็น ตัวขอบนะฮะที่ไว้ให้หมุนติดกับ ตัว เลนส์นะฮะ นั้น Photography Kit เนี่ยจะประกอบด้วยอันที่หนึ่งคือ เคสนะฮะ นั้นเคสตัวใสเมื่อกี้เราคงไม่ต้องใส่แล้วฮะใส่ตัวนี้เข้าไปนี่จะดูเปรี้ยวกว่าไหม นะฮะ ผมลองใส่เข้าไปเลยนะฮะ หลังๆมาทางจีนเนี่ยทำอะไรก็เริ่มประณีตขึ้นนะฮะ นี่ก็ ครอบออกมาก็จะดู จะเรียกว่า ดูดุดันขึ้นนะฮะ ตรงนี้เป็นสีดำแล้วก็ตัดกับขอบสีแดงนะฮะ แต่มีบั๊กนะฮะเพื่อนๆสังเกตตรงจุดนี้นะฮะ จุดนี้เนี่ย ตามปกติ มันจะต้องเป็นช่องที่เปิดให้เห็นคำว่า XIAOMI อยู่ตรงนี้นี่เป็นบั๊กนะฮะ สรุปเปิดมานี่ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> นั่นแปลว่าคนที่ออกแบบเนี่ย เขาคง ออกแบบ ตัว มือถือกับตัวเคสเนี่ย อาจจะเป็นคนละทีมกัน แล้วพอเป็นคนละทีมกันเนี่ยไอ้นี่เจาะไว้ตรงนี้ <laughs> แต่ตัวคนสกรีนเนี่ยไปสกรีน XIAOMI ไว้อีกจุดหนึ่งนะออกมามันก็เลยกลายเป็นบั๊ก <laughs> ถามว่าน่าเกลียดไหมก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะ แล้วตัวที่สำคัญจริงๆเนี่ยกลับไม่ใช่ตัวเคสนะฮะ มันคือตัวนี้ คือตัวนี้ฮะ ตัวเนี้ย ถ้าเราสวมเข้าไปแล้ว มันก็จะกลายเป็น ทำให้ตัวนี้มันเหมือนกล้องถ่ายรูปตัวหนึ่งนะในอดีตไอตัวตัวตัวนี้มันจะใช้ บลูทูธในการ control นะฮะ ซึ่งตอนใช้บลูทูธในการ control เนี่ยมันมีจุดดีแล้วมันก็มีจุดเสียจุดดีของมันก็คือว่าคุณจะถอดเข้าถอดออกยังไงก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไรแต่ตอนนี้เขาจะมี ยู เอส บี ซี นะฮะ ยู เอส บี ซี มามามาให้นะฮะให้เราเสียบเข้ากับ ยู เอส บี ซี ปุ๊บมันก็จะกลายเป็น คล้ายๆกับกล้องถ่ายรูป นะฮะ งั้นตอนนี้มันก็เหมือนกล้องถ่ายรูปแล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้สัญลักษณ์ XIAOMI ขึ้นมาทันที <laughs> ก็ไม่รู้เพราะอะไรแค่กดใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันติดขึ้นมาเลยนะฮะ วัสดุในการทำก็ดูดีนะฮะตรงนี้จะมีตัวล็อกนะฮะหลังจากที่เราสวมเข้าไปแล้วก็ล็อกเอาไว้ มันจะได้ไม่ ไม่หลุดนะฮะตอนนี้ก็ติดแน่นแล้วนะฮะ เขาก็จะขึ้นมาว่าตัวกล้องมีไฟอยู่เท่าไหร่นะฮะตัว ตัวไอตัว handle ตัวนี้เนี่ยมีไฟอยู่เท่าไหร่นะฮะ ผมว่าดีทีเดียวนะฮะดีทีเดียว พวกนี้ก็คือเดี๋ยวต้อง ไขเข้าไปนะฮะ มีตัวนี้อีกตัวนี้เหมือนกับไอตัว ที่ ให้นิ้วจับสำหรับกล้องไลกานะฮะ ใส่ไว้ตรงไหนเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาดูก่อนนะฮะแล้วตัวปุ่มเนี่ย จะมีสีให้เลือกสองสีคือเป็นสีแดง หรือว่าสีดำนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ ดูดีนะฮะ ตัวกล้องเองเนี่ยเมื่อไม่ใช่ตัวกล้อง <laughs> กลายเป็นกล้องไปแล้วตัวมือถือเองเนี่ยคุณภาพการบิวก็ค่อนข้างดีนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือพอใส่เจ้า Photography Kit ลงไปแล้วเนี่ยน้ำหนักมันค่อนข้างหนักนะฮะงั้นผมว่ามันอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนต้องคนที่ชอบการถ่ายรูปจริงๆมันถึงจะดีนะฮะแต่ถ้าเราจับเอาเจ้า Photography Kit เนี่ยเราจับมันดึงออกนะฮะ น้ำหนักมันก็เบาลงพอสมควรนะฮะแล้วก็การจับก็จะกระชับขึ้น ดีกว่าตอนใส่ ดังนั้นผมว่าตัวนี้ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่รักการถ่ายรูปเนี่ย มีเจ้าตัวนี้มาแน่นอนมันจะทำให้มันดูถ่ายแล้วรู้สึกมันขึ้นโปรขึ้นนะฮะ แต่เพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นคนชอบถ่ายรูปมากผมว่าก็ก็ถืออย่างนี้ถ่ายก็โอเคเหมือนกันนะฮะตอนนี้ XIAOMI มากับ Hyper โอ เอส นะฮะหลังๆมามือถือของจีนพยายามจะใช้ โอ เอส ของตัวเองมากขึ้นนะฮะ แต่เท่าที่รู้ Hyper โอ เอส นี่ก็ยังเป็น Android base นะฮะจะไม่เหมือนของไอ้ไอ้ Huawei นะ Huawei Harmony โอ เอส ของเขารู้สึกว่าจะ หลุดจาก Android ไปแล้วนะครับการใช้งานเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ผมผมคงยังตอบไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวถึงเวลาผมจะมารีวิวให้ทราบกันอีกทีหนึ่งละกันนะฮะ วันนี้ก็มา Open Box กันแบบเรียวๆแบบเร็วๆนะฮะถ้าเพื่อนๆถามผมว่า ได้รับแล้วรู้สึกยังไงผมก็บอกเพื่อนๆว่ามันมัน ความรู้สึกมันดูดีทีเดียวนะฮะแต่ใช้ดีใช้ไม่ดีต้องว่ากันนะจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบของโทรศัพท์มือถือของ XIAOMI เนี่ยนะฮะผมเคยใช้ สิบสาม Ultra นะฮะแล้วผมไม่ตามมาที่ สิบสี่ Ultra สาเหตุที่ผมไม่ตามมา สิบสี่ Ultra เพราะว่า สิบสาม Ultra เนี่ยการถ่ายรูปถามว่าดีไหมก็ระดับหนึ่งนะไม่ใช่ว่าเลิศนะฮะก็ระดับหนึ่งนะแต่จุดหนึ่งที่ เป็นปัญหาของ XIAOMI ก็คือไม่รู้ว่า ตัว ROM ที่เขาใช้เนี่ย มันเป็น ROM ประเภทไหนนะฮะ คือปัญหาของมือถือ XIAOMI ที่ผมประสบปัญหาบ่อยๆก็คือว่าเขายิ่งใช้เขาจะช้าลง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  นะช้าไปเรื่อยๆนะฮะนั้นตัวนี้มันเป็นตัว flagship ของเขาแล้วนะราคา สี่หมื่นหกพัน กว่าบาทสำหรับ Ultra เนี่ยถือว่าจริงๆไม่ได้ถือว่าแพงนะฮะแล้วก็เขาก็มีเลนส์ของ Leica ซึ่งมันเป็นตัวสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นเทพของการเป็นกล้องถ่ายรูปนะฮะนั้น สี่หมื่นหกพัน กว่าบาทจริงๆต้องถือว่าสำหรับตัว flagship แล้วมันไม่แพงแต่ถ้าสมมุติว่า XIAOMI เนี่ยยังเป็นลักษณะว่าใช้ไปแล้วเนี่ยมันค่อยๆถดถอยค่อยๆถดถอยคือช้าลงเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่ารุ่นใหม่มันมันมันปรับปรุงแล้วหรือยังนะฮะตัวผมใช้ สิบเอ็ด ที นะฮะ จนตอนหลังช้าจนผมทนไม่ไหวผมก็ต้องเปลี่ยนนะ สิบเอ็ด ที จอก็ไม่ค่อยดี สิบสาม Ultra ผมก็นึกว่าเป็นรุ่นท็อปแล้วน่าจะ ไอ้ลักษณะช้าลงจะไม่มีก็มีเหมือนกันนะค่อยๆอืดค่อยๆอืดนะฮะก็มาดูกันว่า ตัว สิบห้า Ultra เนี่ยจะเป็นยังไงนะจะทำให้ผมยอมเปลี่ยนเขาแทนที่หัวเว่ยตัวพับของผมหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพกตัวนี้ไปใช้งานที่ไต้หวันนะฮะผมจะไปไต้หวันในวันจันทร์นะฮะแล้วเราก็จะเอามาฝากกันว่าสรุปแล้วใช้แล้วมันดีหรือมันไม่ดีนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะชอบไม่ชอบคลิปผมผมฝากคอมเมนต์นะฮะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตอนนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ